เรือนจำกลางจังหวัดลพบุรีนะครับได้จัดโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติครับ เวลา 13:30 น.ของวันที่ 9 มิถุนายน 2559 นายดุสิต จันทร์สถิต ผู้บัญชาการเรือนจำกลางจังหวัดลพบุรีได้เป็นประธานเปิดโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปี 9 มิถุนายน 2559 และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 ณ พื้นที่ด้านข้างเรือนจำกลางจังหวัดลพบุรีและแปลงเกษตรเรือนจำกลางจังหวัดลพบุรีในปี 2559 เป็นปีมหามงคลเนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปี 9 มิถุนายน 2559 และในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถจะทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 ดังนั้นนะครับเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและแสดงความจงรักภักดีแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเรือนจำกลางจังหวัดลพบุรีนะครับจึงได้จัดทำโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปี 9 มิถุนายน 2559 และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 ขึ้น จะเป็นการร่วมมือร่วมใจของข้าราชการลูกจ้างพนักงานราชการราษฎรในท้องถิ่นรวมถึงผู้ต้องราชทัณฑ์ในเรือนจำกลางจังหวัดลพบุรีในอันที่จะช่วยกันทำความดีทำประโยชน์ให้แก่ส่วนรวมด้วยการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการเผยแพร่พระเกียรติคุณเพื่อเป็นการสนับสนุนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลที่สนองโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริครับ